ไปหอบเอาโล๊ด อาณาจักรเครื่องครัวลดสูงสุด 50% อุดรธานี
กระทะหมูกระทะ 1 แถม 1 หม้อนึ่งก็ 1 แถม 1
หม้อหมดเนี่ยจากเป็นพันเหลือ 585
เอาไปโลด
ถ้วยนึ่งข้าวเหลือใบละ 15 ลายไทยเหลืออันละ 25
โถข้าวก็มีนะ
ทั้งขันทั้งปิ่นโตทั้งกะละมังก็มาเมิดซุกแนว
กะละมังจาก 170 เหลือ 85 ทั้งกะละมังเล็กกะละมังใหญ่ คูลเลอร์กดน้ำจากหลักพันเหลือหลักร้อย
หม้อสแตนเลสจาก 1,600 เหลือ 825
ถาดอันนี้ก็มีหลายไซส์ อย่างอันนี้เหลือ 35 เอง
กาน้ำก็มาทุกไซส์เลย หม้อไฟเหลือละ 190
มาหลายไซส์เลยนะจ้า
หม้อใบนี้เหลือ 80 มาทุกไซส์ จัมโบ้
ซึ้งสามชั้นเหลือ 490
นึ่งยักษ์นึ่งทีเดียวกินได้ทั้งหมู่บ้านน่ะ
วุ้นใหญ่จากเกือบ 1,600 เหลือ 799
ได้ตั้งหกชิ้น โคตรคุ้มอ่ะ
หม้ออินเดียก็มี
เอาไว้ทำโรงทาน
สาธุจ้า
ครบ 2,000 เอาไปเลยแก้วลายสวย
กระทะเหลือใบละ 170 ของอื่นๆ ก็มีอีกหลายค่ะ ตรงจากโรงงานคุณภาพตราจระเข้ ตั้งแต่วันนี้ถึง 8 ธันวาคมนี้ อาณาจักรเครื่องครัวสันติพร อยู่เส้นรอบเมืองก่อนถึงบุญถาวร ไปขนเอาโลดเด้อ
ข้าวโรงเรียนก็มี
ถาด ผอ. ก็มา